คำว่าการเบียดเบียน แปลว่าการข่มเหงรังแกกัน หมายถึงความปรารถนาอยากจะให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ทรมาน มีสามประเภทคือ หนึ่ง การข่มเหงรังแกกันทางกาย สอง การข่มเหงรังแกกันทางวาจา สาม การข่มเหงรังแกกันทางใจ บุคคลผู้เบียดเบียนบุคคลอื่นนี้จะเป็นทุกข์เองด้วย และยังความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นด้วย ดังนั้นบุคคลผู้ปรารถนาความสุขกายสบายใจ จงกำจัดความเบียดเบียนด้วยการเจริญเมตตาต่อกันและกัน เมื่อมีความเมตตาต่อกันและกันแล้ว ก็จะทำให้หมู่ชนหรือสังคมนั้นๆ อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ ดังสุภาษิตธรรมคำสอนที่ว่า อัพยาปัชชังสุขขังโลเก แปลว่าความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก